นับถอยหลังใกล้คลอด ก้อย รัชวิน อวดท้อง แปด เดือน ฟิตร่างกายเตรียมคลอดลูกแบบธรรมชาติ เตรียมคลอดธรรมชาติ เป็นว่าที่คุณแม่ลูกสองที่สวยฉ่ำมากๆ สำหรับนักแสดงสาวก้อย ภรรยาสุดที่รักของนักร้องดัง ตูนบอดี้สแลม เรียกว่าโค้งสุดท้ายใกล้คลอดลูกคนที่สองแล้ว ซึ่งตอนนี้อุ้มท้องเข้าสู่ สามสิบสี่ สัปดาห์หรือ แปด เดือน ท้องโตมาก แต่คุณแม่ก็ยังไม่หยุดออกกำลังกาย เพราะอยากเตรียมพร้อมก่อนเดือนหน้าที่จะคลอดลูกสาวแบบธรรมชาติ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าการคลอดลูกแบบธรรมชาติในวัย สามสิบเก้า ปีเป็นอะไรที่ท้าทายมาก โดยสาวก้อยได้แชร์วิธีการออกกำลังกายให้แฟนๆได้ดูผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าออกกำลังกายตอนเข้า แปด เดือน พร้อมน้ำหนักที่มากขึ้น ท้องที่ใหญ่ขึ้น การออกกำลังกายก็จะเบาๆ ไม่เน้นคาร์ดิโอ แต่ยังคงเน้นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทุกส่วน โดยเฉพาะอุ้งเชิงกราน แม่อยากให้ท้องสองนี้คลอดง่ายๆ ก็เลยต้องมีการเตรียมตัวนิดนึง เพราะการคลอดธรรมชาติตอนอายุ สามสิบเก้า ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายก้อยพอสมควรเลย แม่ก็เลยยิ่งต้องพยายามฟิตให้ร่างกายแข็งแรง การยืดเหยียด นอกจากจะช่วยคลายความปวดเมื่อยจากการแบกท้องได้แล้ว ยังเป็นการช่วยฝึกการกำหนดลมหายใจที่ดี เพราะการคลอดธรรมชาตินั้นเรื่องหายใจเป็นส่วนสำคัญมากๆ ระหว่างเบ่งคลอด อีกเรื่องที่สำคัญคือการดื่มน้ำ เพราะน้ำจะช่วยดูดซึมสารอาหารและลำเลียงอาหารจากแม่ไปสู่ลูกน้อย ในท้องช่วยป้องกันท้องผูกและยังเป็นต้นทางสำหรับการผลิตน้ำนมให้ลูกด้วย ก้อยเลือกดื่ม น้ำที่ดี เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ที่มีค่า พี เอช แปดจุดแปดแปด ดื่มมาตั้งแต่ท้องและตอนให้นมน้องทะเลเลย อีกเดือนเดียวก็จะได้เจอลูกสาวแล้ว แม่สู้ๆ แฮชแท็กบันทึกแม่ก้อย